พันหรือแหล่สายทองเป็นผู้ต้องโทษประหารชีวิตคนที่ สองร้อยแปดสิบสาม ของประเทศไทยด้วยการยิงเป้าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในความผิดฐานข่มขืนและสังหารเด็กหญิงอายุ ห้า ขวบในห้องน้ำของโรงเรียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งเขาถูกประหารชีวิตพร้อมกับนายสำรวยโตสุขในความผิดฐานใช้มีดสังหารเจ้าอาวาสเพื่อชิงทรัพย์ในจังหวัดสิงห์บุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถิ่นที่อยู่เดิมของเขา เขาเป็นคนห้วยแถลงและเป็นลูกคนที่สี่จากพี่น้องทั้งหมด แปด คน เขาจบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เขามีนิสัยเกเรและเคยทำงานรับจ้างทาสี แต่ก็ทำได้ไม่นานก็ถูกจับกุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในขณะที่เขาอายุ สิบเก้า ปี จากความผิดฐานลักทรัพย์ซึ่งนับเป็นการจับกุมเป็นครั้งแรกของเขา ในขณะที่เขาอยู่ในคุก เขาชอบอ่านหนังสือดาราภาพยนตร์ ทุกครั้งที่อ่านหนังสือดาราภาพยนตร์ เขาจะเฝ้ามองแต่รูปนางเอกที่ชื่อว่าสุพรรษาเนื่องพิรม ต่อมาหลังจากที่พ้นโทษ เขาได้ย้ายตามครอบครัวมาอยู่ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์ ห้าสิบเจ็ด เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร เขาเคยถูกจับกุมไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ครั้ง และติดคุกในหลายข้อหา เช่น ลักทรัพย์ ซ่องโจร และยาเสพติดโดยในคดีล่าสุดซึ่งเป็นคดียาเสพติด เขาได้รับอภัยโทษเนื่องในโอกาสการครบรอบ ห้าสิบ ปีของการเสด็จขึ้นครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทำให้เขาพ้นโทษออกจากเรือนจำในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า วันที่ สี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เขาได้เข้ามาในบ้านและรื้อเตาแก๊สเพื่อที่จะไปซื้อยามาเสพ นางสาวหนูและนายสนั่นพี่น้องของเขาเห็นเข้าจึงเกิดการทะเลาะกัน สุดท้ายทั้งสองจึงให้เงินเขาไป สามสิบ บาท และเขาก็ออกจากบ้านไป วันที่ ห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นักเรียนชายชั้นป สาม จำนวนสองคน ได้พบศพของเด็กหญิงสุพรรษาเชิดชู อายุ ห้า ขวบ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลในห้องน้ำของโรงเรียนวัดรวกในสภาพช่วงล่างเปลือยเปล่า และคอถูกบีบจนเขียวช้ำ โดยพบคราบอสุจิและขนเพชรติดอยู่ และมีร่องรอยของการถูกข่มขืน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบปากคำนางสายันฉลูทอง แม่ครัวของโรงเรียน เธอได้ให้การว่าขณะกำลังเดินออกจากห้องน้ำหญิง เห็นชายวัยรุ่น อายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี รูปร่างผอม ผิวคล้ำ กำลังพูดคุยกับสุพรรษาเหมือนสนิทสนมกับเด็ก ซึ่งเธอยืนยันว่าไม่เคยเห็นชายคนดังกล่าวมาก่อน และไม่สงสัยว่าชายคนดังกล่าวจะเข้ามาทำมิดีมิร้ายกับเด็ก ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบปากคำคนในโรงเรียน และชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงหลายคน และสเก็ตภาพใบหน้าของคนร้ายตามคำบอกเล่าของสายัน เจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่า คนร้ายน่าจะเป็นพัน สายทองซึ่งเป็นคนงานก่อสร้างในละแวกใกล้เคียงกับโรงเรียนและมีประวัติเคยเป็นโรคเอดส์โดยเพิ่งพ้นโทษออกจากคุกเขาถูกจับกุมในข้อหาซ่องโจรในวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจบางพลัดได้รับการประสานจากสถานีตำรวจชนะสงครามให้ไปดูตัวเขาซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีซ่องโจรและสงสัยว่าเขาเป็นฆาตกรฆ่าข่มขืนเด็กหญิงสุพรรษาเชิดชูซึ่งสถานีตำรวจบางพลัดต้องการตัวซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจบางพลัดได้นำพยานมาชี้ตัวเขาซึ่งพยานสามารถชี้ตัวเขาได้ถูกต้องทุกคนในวันถัดมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำขนเพชรและอสุจิของเขาไปพิสูจน์ในการแพทย์ในการสอบสวนครั้งแรกเขาได้ให้การปฏิเสธตลอดทุกข้อกล่าวหาหลังจากการสอบสวนครั้งแรกเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้ชี้ตัวคนร้ายอีกครั้งต่อหน้านักข่าวซึ่งพยานก็สามารถชี้ตัวเขาได้ถูกต้องทุกคนจึงมีการสอบสวนเพิ่มเติมแต่เขาก็ให้การปฏิเสธในวันถัดมาคือวันที่แปดกรกฎาคมเขาได้รับสารภาพว่าเขาคือคนร้ายโดยเขาได้ให้การว่าเขาได้ไปเข้าห้องน้ำของโรงเรียนที่เกิดเหตุแล้วเหลือบไปเห็นป้ายชื่อของเด็กหญิงสุพรรษาที่เขียนว่าสุพรรษาทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศก่อนข่มขืนพร้อมกับใช้มือขวากดที่ลำคอเพื่อไม่ให้ส่งเสียงร้องหลังจากเธอไม่มีเสียงร้องแล้วเขาจึงเอามือออกจากลำคอแต่มือกับเท้าของเธอยังขยับอยู่จึงใช้มือวักน้ำจากอ่างน้ำในห้องน้ำมารดที่จมูกและปากจนเธอเสียชีวิตในวันถัดมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำเขาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังจากทำแผนเสร็จผลการตรวจเปรียบเทียบพันธุกรรมออกมาว่าขนเพชรและน้ำอสุจิที่พบในตัวของศพตรงกับเขาศาลชั้นต้นได้ตัดสินประหารชีวิตเขาเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วย้ายตัวเขาไปยังเรือนจำกลางบางขวางเขาได้ใช้สิทธิ์ขอยื่นอุทธรณ์แต่ศาลอุทธรณ์ได้พิพากษายืนประหารชีวิตตามศาลชั้นต้นหลังจากนั้นเขาได้ใช้สิทธิ์ขอยื่นฎีกาแต่ศาลฎีกาได้พิพากษายืนประหารชีวิตตามศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์เขาจึงถวายฎีกาทูลเกล้าขอพระราชทานอภัยโทษกระทรวงมหาดไทยได้พิจารณาหนังสือถวายฎีกาของเขาโดยมีความเห็นให้ยกฎีกาเนื่องจากได้รับอภัยโทษไม่นานก็กระทำความผิดซ้ำในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีเจ้าหน้าที่ได้เบิกตัวเขาจากห้องขังเพื่อนำตัวไปประหารชีวิตซึ่งเขาออกจากห้องขังโดยไม่มีการขัดขืนพี่เลี้ยงนักโทษประหารได้ถามเขาว่าได้ก่อคดีจริงไหมเขาได้ส่ายหัวปฏิเสธหลังจากพิมพ์ลายนิ้วมือของสำรวยโตสุขเจ้าหน้าที่ตำรวจที่พิมพ์ลายนิ้วมือเขาได้ถามว่าได้ก่อคดีจริงไหมเขาได้บอกว่าจริงแต่สักพักก็บอกว่าไม่จริงแล้วพี่เลี้ยงได้ถามว่าได้ก่อเหตุจริงไหม เขาได้พูดว่าจริงไม่จริงวนไปวนมาหลังจากนั้นพี่เลี้ยงได้ยกอาหารมื้อสุดท้ายซึ่งเป็นแกงเขียวหวานไก่ข้าวเปล่าส้มเขียวหวานน้ำเปล่าและบุหรี่ซึ่งเขากินไปได้ สี่ถึงห้า คำแล้วจึงวางช้อนลงแล้วหันมาพูดกับพี่เลี้ยงว่าอยากกินแกงส้มกับเนื้อเค็มทอดซึ่งพี่เลี้ยงได้ถามพันไปว่าจะกินเลยไหมเดี๋ยวจัดหามาให้แต่เขาได้บอกว่ายังไม่ต้องอิ่มแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้หลังจากนั้นพี่เลี้ยงได้นำเขาและสำรวยไปฟังเทศหลังจากนั้นได้นำสำรวยไปประหารชีวิตโดยเพชฌฆาตหลังจากการประหารชีวิตสำรวยเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงสองนายได้พูดคุยกันเสียงดังเกี่ยวกับการประหารชีวิตสำรวยหลังจากเขาได้ยินเขาก็มีอาการขัดขืนจะไม่ไปที่ห้องประหารเมื่อมาถึงศาลาเย็นใจเขาได้ขัดขืนไม่ให้นำดอกไม้ธูปเทียนใส่มือและผูกผ้าปิดตาพี่เลี้ยงได้ใส่กุญแจมือเขาได้พยายามใช้ปากกัดและถมน้ำลายใส่เจ้าหน้าที่เมื่อนำเขามาถึงห้องประหารเขาถูกตรึงกับหลักประหารชีวิตในหลักที่หนึ่งซึ่งเป็นหลักที่ประหารชีวิตสำรวยและมีเลือดของสำรวยติดอยู่ในขณะที่นำเขาไปมัดกับหลักประหารเขาได้นำผ้าปิดตาออกทำให้เห็นเลือดที่ติดอยู่กับหลักประหารทำให้เขาดิ้นขัดขืนเขาได้ถมน้ำลายใส่พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงนำเขามัดกับหลักประหารหลังจากมัดเขากับหลักประหารสำเร็จเพชฌฆาตได้เหนี่ยวไกปืนประหารชีวิตเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยใช้กระสุนจำนวนเก้านัดหลังการประหารชีวิตเขาได้ร้องเสียงครางเบาๆเป็นเวลาหนึ่งนาทีแล้วเงียบเสียงไปหลังจากการประหารชีวิตสามนาทีพี่เลี้ยงและแพทย์ได้ตรวจสอบร่างกายของเขาและยืนยันว่าเขาเสียชีวิตก่อนปลดเขาออกจากหลักประหารแล้วนำศพของเขาคว่ำหน้าไว้ก่อนนำศพของเขาไปพิมพ์ลายนิ้วมือในวันถัดมานักโทษซึ่งเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานได้ตัดรวนที่ขาของเขากับสำรวยออกแล้วอาบน้ำกับเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ก่อนบรรจุลงไปในโลงศพแล้วนำศพของทั้งสองออกไปทางประตูแดงของวัดบางแพรกใต้ก่อนนำศพทั้งสองไปเก็บที่ช่องเก็บศพนักโทษประหารแล้วโบกปูนและเขียนชื่อของนักโทษที่ถูกประหารชีวิตไว้ด้านหน้าของช่องเก็บศพ